พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ sport racing รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Ninja ZX25R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้ก็มีกระแสข่าวที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง กับการที่คาวาซากิประเทศนิวซีแลนด์ได้มีการเปิดจอง Ninja ZX25R ปี 2021 อย่างเป็นทางการด้วยราคา 15,990 ดอลลาร์นิวซีแลนด์ คิดเป็นเงินไทย 326,100 บาท กำหนดรับรถอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม ปี 2563 หรืออีก 6 เดือนข้างหน้าครับ นับเป็นราคาค่าตัวที่ถือว่าสร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง จากการตรวจสอบราคาของ Ninja 650 ที่นิวซีแลนด์ อยู่ที่ 14,495 ดอลลาร์นิวซีแลนด์ คิดเป็นเงินไทย 295,400 บาท นั่นก็หมายความว่าราคาของ Ninja ZX25R นั้นจะแพงกว่า Ninja 650 ถึง 30,700 บาท ย้ำนะครับว่าราคาจะแพงกว่า Ninja 650 ถึง 30,700 บาท นี่คือราคาที่นิวซีแลนด์ครับ คราวนี้ผมจะลองเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันดังนี้ครับว่า Ninja 650 ปี 2019 ในเมืองไทยนั้น วางราคาอยู่ที่ 299,500 บาท แพงกว่า Ninja 650 ที่นิวซีแลนด์เพียงแค่ 4,100 บาทเท่านั้น ต้องถือว่าราคาใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าราคาของ Ninja 650 ปี 2020 มีการบวกภาษีสัมปทานมิตรใหม่ทำให้ราคาเพิ่มขึ้นเป็น 313,800 บาท แพงขึ้นกว่าเดิม 14,300 บาทครับ จากราคาของ Ninja 650 ในเมืองไทยที่ใกล้เคียงกับ Ninja 650 ในนิวซีแลนด์ ดังนั้นถ้านำราคาส่วนต่าง 30,700 บาทที่นิวซีแลนด์มาบวกกับราคาของ Ninja 650 ในเมืองไทยของเรา ราคาก็จะกลายเป็นว่า ZX25R นั้นมีราคาที่สูงถึง 350,800 บาท ย้ำนะครับว่าราคาของ ZX25R นั้นจะอยู่ที่ 350,800 บาท ซึ่งบอกได้เลยครับว่าราคานี้ไม่น่าจะขายได้ในเมืองไทย ต้องอย่าลืมครับว่า Ninja 650 และ ZX25R นั้นส่งจากเมืองไทยของเราไปขายที่นิวซีแลนด์ ฐานผลิตอยู่ที่เมืองไทยของเรา ดังนั้นราคาของ Ninja 650 ที่นิวซีแลนด์กับเมืองไทยใกล้เคียงกันมาก จึงไม่น่าแปลกใจถ้าหากว่าราคาของ ZX25R จะใกล้เคียงกันเช่นกัน สมมุติว่าคาวาซากินั้นวางราคา ZX25R อยู่ที่ 250,800 บาท เปรียบเทียบราคากับ CBR 650R 324,260 บาท นั่นก็หมายความว่า ZX25R นั้นจะแพงกว่าถึง 26,540 บาทครับ ฟังราคาอย่างนี้แล้วทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดครับว่า ZX25R นั้นคงไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้อย่างแน่นอน ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นผมทราบดีครับว่า ZX25R จะมีราคาที่แพงแน่ แพงเท่าไหร่ไม่ทราบได้ ผมประเมินคร่าวๆว่า คาวาซากิในเมืองไทยนั้นจะวางราคา ZX25R อยู่ที่ประมาณ 280,000 ถึง 300,000 บาท ผมถึงได้ขอให้คาวาซากินั้นปรับราคาลงมาอยู่ที่ประมาณ 240,000 ถึง 270,000 บาท ซึ่งราคาตรงนี้นะครับจะทำตลาดในเมืองไทยได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าหากว่าคาวาซากินั้นเปิดราคา ZX25R อยู่ที่ระหว่าง 280,000 ถึง 300,000 บาท แล้วก็อันนี้ราคาใกล้เคียงกับ Honda CBR 650R เกินไป ก็คงจะขายได้เฉพาะแฟนพันธุ์แท้คาวาซากิเท่านั้น ซึ่งมันจะกลายเป็น niche market นะครับ เป็นตลาดเฉพาะกลุ่มที่มีคนเล่นน้อยมาก แต่ถ้าหากว่าทำราคาลงมาอยู่ที่ประมาณ 200,000 กลางๆนะครับ ผมคิดว่าราคานี้จะทำให้กลุ่มเป้าหมายมีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น มีโอกาสขยายตัวมากขึ้นในอนาคต มาถึงตรงนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่า ถ้าคาวาซากินั้นวางราคา ZX25R อยู่ที่ 350,000 บาท ราคานี้เจ๊งแน่นอนขายไม่ได้ครับ ถ้าหากว่าวางราคาเท่ากับนิวซีแลนด์ 326,100 บาท จะแพงกว่า CBR 650R ประมาณ 2,000 บาทในเมืองไทย ซึ่งราคานี้ก็เจ๊งแน่นอนอีกเหมือนกัน คงขายไม่ได้ครับ แต่ถ้าหากว่าวางราคาไว้ต่ำกว่า 300,000 บาท อาจจะ 295,000 285,000 บาท แล้วก็คงพอจะมีลูกค้ากลุ่มแฟนพันธุ์แท้ของคาวาซากิอยู่บ้าง ซึ่งก็คาดได้เลยครับว่ายอดขายทำได้เพียงไม่กี่สิบคันต่อเดือนเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าวางราคาลงมาอยู่ที่ 240,000 ถึง 270,000 บาท จะเป็นราคาที่สวยที่สุดในขณะนี้ ผลออกมาจะเป็นอย่างไร อีกไม่นานเกินรอคงได้ทราบกันแล้ว อย่างไรก็ดี ขณะนี้นิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่น ได้มีการวิเคราะห์ถึงราคาล่าสุดว่า ZX25R รุ่น Standard วางราคาอยู่ที่ 940,000 เยน คิดเป็นเงินไทย 270,200 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 100 เยนต่อ 29 บาทครับ ส่วน ZX25R รุ่น SE หรือ KRT Edition จะวางราคาอยู่ที่ 990,000 เยน คิดเป็นเงินไทย 286,600 บาท ซึ่งจะแพงกว่ารุ่น standard ประมาณ 14,500 บาทครับ ในช่วงต้นนะครับหลายคนฟังราคาที่คาวาซากินิวซีแลนด์ได้ประกาศไว้ คงจะถึงกับเรียกได้ว่าหมดความอยากได้กันไปเลย แต่พอมาฟังราคาที่ยังแมชชีนได้มีการวิเคราะห์ไว้ อันนี้แหละครับเป็นความจริงที่ใกล้เคียงกับเมืองไทยของเรามากที่สุด นั่นก็คือรุ่นธรรมดา 272,000 บาท รุ่น SE นะครับ 286,600 บาท ถ้าได้ราคาตามที่ญี่ปุ่นประกาศไว้ ก็คงจะดีไม่น้อยครับ แต่ผมก็ยังหวังว่านะครับคาวาซากิเมืองไทยจะปรับราคาให้ลงมาอยู่ต่ำกว่านั้นเล็กน้อย สักประมาณ 240,000 ถึง 270,000 บาท ถ้าทำได้แล้วก็นะครับราคาตรงนี้แหละครับจะเหมาะสมที่สุดแล้ว มาลุ้นกันดูครับว่าราคาของ ZX25R ในเมืองไทยจะเป็นอย่างไร จะถูกกว่าที่ญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหน หรือจะเท่ากันกับที่ญี่ปุ่น ก็ยังดีกว่าราคาที่นิวซีแลนด์อย่างมากมายครับกำหนดการเปิดตัวของ ZX25R ในเมืองไทยจะเป็นเมื่อไหร่ ช่วงเวลาไหน เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ